สี่โมงแล้ว
มันกินแต่เหนียนะเห็นบ่
เอาเอาออกมาไล่ให้นะเบ็ดนะ
โอ้ยเอาว่าเป็ดปลาโลด
เหรอ
บนห้าที่ย้อนปลาโลดเอาท่านเอาย้อนย้อนมันก็มีแต่ปูกิน
เขาจะถึงได้หลังห้างครับได้ได้
มีแต่ปูกินก็เลย เอาขึ้น
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
เป็นอันนี้ก็มีสองดวงสามดวงนี่น่ะว่ามึงเอาเงี้ยไปกินนั่นนะว่าที่ให้พอมันบ่เป็นตาที่ยกน้ำน่ะ ให้มันยกยกหลายๆย่าจะดึงมาสัก ตอนรอด
เออ
ให้มีงานไปเลย
อืม
นะมัน
โอ้คือแท้อ
คือที่ติดไง มันตึกอยู่ล่างพ่อมันขึ้น นางจุกนางท่านแม่แน่ท่านได้บ่นะ แม่จุกอยู่เทิงกันได้บ่
ฮะ
แม่จุกได้บ่ติดทุน ได้เบิ่งได้ไปได้พอทุนบ่
ได้กันอยู่
ปลาตัวนี้ทั้งนั้นอันนี้ปลาตัวน้อยมาติด ปลามันตัวเล็กมันไม่ติด ตอนอีดิ
อืม
ตัวนี้อยู่วะนะนะ
ป่าสลัด
ปลาตลาดเรามาทุกมื้อเรามันกินแล้ว
รูเหลี่ยมขน รูเหลี่ยมเบ็ด
เอาว่าสิมันหลอกมันมันมันหลอกเขาแล้วที่นี่เห็นบ่ มันจะมากินยังว่ามื้ออื่นบ่ได้มา มื้ออื่นบ่ได้มาให้กินเนาะ มื้ออื่นจะทำงานแล้ว ผู้ใดได้หลายเราส่งข้าวหาดีเด้อ บ่บ่มาเราสิฟังข้าว เออ
โอ้ลังกลับกันเบิดแล้วเนาะได้นะ
เออ
โอ้หนักนักตกปลากองอยู่ที่ติเบิดเอาไว้ได้เนี่ย โอ้โหโห ปันบุญ
ไปไปก้อนเนี่ย นะพวกเนี้ย ป่าน้อยมาเลยมันก็กิน
สองตัวก้อนเจ๋เลย
หือ
ไม่ทราบกันได้สูง
ยิบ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 ดีจัง
มันอยู่ที่น่ะ มันเขาดึงเขาก็ดึงเขาบ่ดึงมันก็บดซื่อๆเนี่ยเห็นไหมดึงก็บด
ปวดขาปวดแขน เจ็บไหมคะอืมยายเนี่ย ได้ป่าใช่พอสิบตัว
<laughs> ถ้าดีมันก็ได้ดีฮะน่ะ
มันมันแล้วแต่มุ่งเนาะ
อืม
ปลามันเข้าท่า
ถ้านี่เมื่อวานนี่
ยายกึ่มเรามาบ่ฮ้อนที่เหลือ
วันนี้ใจฉันก็อยากจะว่านะท่า
มา
ไปสามโลกว่า
เรา
งานท่านะ
เราอยู่นี่เราเราไปไหนเพื่อนนะ เราเลาะอยู่ใต้หัว โอ้ซีเมนต์ค่ะโอ้เราได้ข้าวเขาได้ป่าตะเคียนตี
ยายคือแบบนี้
ยายกึ่มอยู่ใต้อาซัน
ได้บ่ล่ะ
อืม ปลาลามแล้วเนาะอะไรอะ
อืมนี่ไม่ได้หลายเขาเมื่อวานหนึ่งวันนี้ได้สามโล
เหรอ โอ้ย
เมื่อวานนี้ติดอยู่ทั้ง
อืม
ยังไม่รู้นะกินแต่ซาดื่มบ่ขึ้นกันตั้งหลาย
เหรอ
แต่ตะเพียนนะเวียงเข้าปลา
มาหลายมื้อแล้วกินมา
สามมือเราเนี่ย
หลุดโอ้ย
สามมือฟาดเราใจมาเอาอยู่
ถ้ายายเรากินมาหลายมื้อแล้วเด็ก
สามสามมือฟาดเราใจมาเอาอยู่
บัวปราบ
ยายได้เขียนผิดว่า
ในเข็มติดเราก็ยังบาดอีกบาดโดนได้บ่เห็นมาติดอ่ะ
ตอนเจ๊ค่อยได้น้ำก็น้ำมาปะ กินนะ
ไปแม่ไปลองย้อนเนาะ พาเขาเข้าไปบ้านอ่ะ
ยังบอกผมดิ
เออ
โอ้ ผมหาท้ายคลิปแล้วคุณน่ะอย่าจังย้อนนะ
โอ้ โอ้ลองถ่ายคลิป
มันหักรถรถบ่ตี
ก็ติดคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลองเบิ้ง วัดหาฟุก ชั่วโมงนึงได้โลนึงเฮ็ดจังได๋
โอ้ดีนะสมองนึงไม่โดนนึงโทษ
อ๋อเว้าปากดีจังซี่น่ะมันสิบ่ได้
นะผมมันบ่ตี
นี่แต่บ้านไปเฮ็ดกินก้นเมื่อไหร่ก็ข้าม
มันบ่คมแล้วนะ
บ่บ่แม่น
โอ้ยยายหลุดแล้วบอกกินบุทันกินซะ
บ่แม่นบ่คมบ่เค็มเนาะเยอะๆนะมันตัวน้อยนะปลานะเปลี่ยนมาเบ็ดบ่คมแล้วต้องเปลี่ยนใหม่ๆนะ
โอ้
มันปลาตัวน้อยอยู่ปกติมันเล่นมันภาควาง
มันบ่เฮ็ดอีหลี
ตัวน้อยเกิน โอ้ยเบ็ดเพิ่นนั้นเปลี่ยนคันเรียวงามดีแฮะ
โอ้ไปคัดเอาเนาะล่ะ ไปหั่นเอาเนี่ยก็
ปันของผมน่ะปันคันอีซ้อนหัว
โอ้โห อันนี้ไปเอา
บ่ผมบ่ได้ตกประจำเนี่ยล่ะ
มันหั่นยากมันออกมายากมันนะ
บ่ กันโดนสิตกเที่ย
นะตรงนี้
เนี่ยมาติดมาได้นะ
ตรงนี้ บอกตาเนี่ยไปจิกเนี่ยท่านเนาะ
มันหนักนะ
กตินะ มันเรียกกติกเนาะ
เนี่ยนะเนาะ
เจ๊
ได้คนตัว
เจ๊ ใส่ถุงผ้ากันนะเนี่ย
น้อยบ่เบิ่งของเขามันได้หลายตัว
เบิ่งแล้ว
ได้หลายตัว
ก็ได้เกือบครึ่ง
ตัวใหญ่ตัวของเขานี่คือปากฟังหลังตัวใหญ่
อ้าวบ่ปลาเนาะ โอ้ยสิเล็ก
ของเขาบ่กินมันนะกินไปเนี่ย
แต่มันก็ตอดดีจังอะเนาะ
เออ มือก็เป็นหวัดบนน่ะคันเซาเนี่ยเซาผลมันก็เซาตอดจ้ะ
ตอดมันทำมากินเบ็ด
จริงจริงจริงเยี่ยมเยี่ยม ไปเยอะ ลงไปไหมเนี่ย
โอ้ย
จุกได้หลายบ่
ไม่ได้ยังหมด
ได้หลายขนาดเรานะ ได้หลาย
หลายเนาะ
ได้หลายอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาบ่ได้อันอย่างก็ย้ำใดก็บ่ได้ไปว่าที่ไปนี่รอบก็ข้างเนี่ยก็บ่ฮอดเนี่ยแต่จ้าข้ามยาง
เนี่ยแขกได้หมดละ
ไว้ทางเนี้ยบ่ค่อยเท่าใดดอก ทางนี้น่ะเวิร์กละ <laughs>
ที่หันน่ะผู้ใดที่มื้อนั้นบ่เห็นติล่มกับนะ
แต่คำยุ่งเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่แค่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาจุ๊บ เออเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านใหญ่ท่าน แม่เทพไปแล้ว คนเดียวมันนะ
มันจะไปหด
ใส่พนึงเนี่ย
ไปผักซีมันก็ไม่ใช่ผักซี
ใส่กันมันยังค้ำก็ไม่ได้หรอก
เลือกว่า ไปเก็บอีกไปแต่ควันก็ตายแล้ว เออเก็บมันไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ยะ เออควบไป
ย่างเป็นอย่างนั้นล่ะ สร้างย่างแท้กระดอกมือเนี่ยทุกมือแล้วรีบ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 กันไว้
เราเบิ่งเหลือถุงเหลือถุงเหลือไทย มือเนี่ย
มันคือมันติดจัง
ถือ
<coughs>
เออที่ถั่วจากลงหน้าแบบนี้เหงานอนแล้วที เที่ยงตีห้าจะกลับบ้านกับน้องคืนนะ
ตั้งหลายโตอันนั้นมันบ่ดึง
ปากก็กินดีไร วะเนี่ยใช่ปะ
ถ้ามันขึ้นนะมันบนพอไส้แล้วก็ติดนะ
เออกินดีกว่า
กันมันขึ้นบนให้มันเต็มตั้งแต่ได้เที่ยงแต่บ่ายพุ่นน่ะ
อยากลงมือเทนะเทข่าวติดโตนะ เออ มือมือนายมือได้การ
เราละสองอันหนึ่งท่านนะ
ก็เลยก็เลยนะหลอกอันดึงเส้นดึงก็ละ
สองมือ
ถ้าไม่ได้ก็สองมือกินดีมันเลยส่งได้เก็บกินก็แล้วไม่ได้ดึงสภาพนี่น่ะ มาวันนี้มากินนะ มันมีกระจอดเล่นซินะ
เอาเอาหยับไป
แล้วก็รูด
ไปไหน
เอาเบ้เบิร์ดนะวะขอเขาขอพ้นเบิร์ด
คอยคนตี น้อย
เล่ากันนะเนี่ย
ที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ยังเหงานะอะไรยาย
เดี๋ยวหาไปมือ
ยายกิมล่าว่าเฮ็ดบ่เป็นซี่นะท่านว่าสิเฮานะ
น้ำตัวน้อยมันเล่นน่ะ ท่านขอ ตัวไม่เล่นโดนเล่นสิน่ะ อัน เออสิน่ะมันก็ทันก่อนละอันมันยาวตัวระวังไว้ตัวนี้คืออีกเส้น
จึ๊บ
มันบ่ติดยังว่าบ่เป็นชั่วโมงก็บ่ได้แต่ตรงดึงไปกินได้ง่ายอยู่เนี่ย
เล่นดีนะเนี่ย
ป่าน้อยถ้าป่าใหญ่มันก็หันรถละ
นี่ค่ะจะเป็นไม่ใช่น้ำมีก้นน้ำกบ จุดจุดตรงนี้เข้าไปง่ามมันนี่เนาะเข้าไปสามน้ำมันดิมันจะอยู่ป่ะ ผมเนี่ยก็ได้ย่อยอยู่ เนี่ย เนี่ยมันท่องกันแล้ว
อ้าวตัวใหญ่ๆขึ้นมาจากตัวเดี๋ยวนะ
เออยังว่า
ที่สองนาที
ปลาตะเพียนใหญ่จากโตได้ไหม
มาแล้วเด็กอยากเนี่ย บ่ได้ได้บ่ได้ได้โลนึงก็ละเนี่ย เราเมื่อวานนี้ก็บ่ได้หลายวันบ่ได้มาบ่ได้จังหลายเนี่ย เมื่อวานนี้ไปเอายาวานนี้ เอายาโรงพยาบาล ปูนะ
มันบ่หลุดบ่ยอกบ่ขนาด
เนี่ย เออติดดีกว่า
งานนี่ก็บ่ให้มันหลุดหรอก
พอเก็บปูเขาไปต่อมือเขา ได้กันนะ ร้านเนี่ย แต่เขาได้อยู่ตรงนึงกระโจมเขาก็ลองเก็บครึ่งชั่วโมงก็เหลือที่กลับสัก นี่กันก็ไปกันนะยังเจ็บ น้องจะเนี่ยจะปูสัก
จืด
ดึงกันนะบ่วิดบ่ไปเนี่ยวะบ่แม่ฟ้าดึงยามใดก็เบิดเนี่ยนะ
ผลได้มันตอดมันตอดเขาตอดเอาสินะ
มื้อก็บ่เต็มอีกทีเนี่ย
อ๋อมื้ออื่นเขาบ่ได้มาเขาจะทำงานแล้ว
นะ
เครื่องเย็นจะได้มาบ่เนี่ย
โอ้โดดๆมาเที่ยวกันให้ได้หลายๆเถอะ
เป็นเพราะว่า ว่างกันต้องมา เจ๊แกนั่นฉันมาทุกมื้อ
อืม
ฉันบ่มีงาน
เนี่ยถึงก็บ่ขึ้นเนี่ย
มือเป็นหวัดหมดละ
เนี่ยนี่ก็เลยสามที่
บ่
เนี่ยนี่ก็เลยสามที่เลี้ยงแบบเนี่ย ส่งดอกเนี่ยแบบนั้น
มันบ่หลีกให้เขาดึงจากแก่นะ
ตอดซื่อ
มันก็นี่ตั้นน่ะ นี่กินเนี่ยนะ
เบิ่งกระติกได้บ่
เบิ่งแม่นบ่ได้หลายน้อยอยู่เนี่ย
เค็งๆให้ผมจักหน่อยเนี่ย
เอา
เอาเป็ดลงก่อนก็ได้
เนี่ยเนี่ย บ่ได้หลายของเรานะ
อ๋อขอบคุณครับ
บ่ได้หลายต้น
ได้หลายเติบนะได้เป็นโลพุ่นน่ะ
อืม
ผมตีบ่ได้จากตัวเลยนะ <laughs> ฟังแต่แปลงเบ็ดอยู่ <laughs> บ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่ง
เราดึงขึ้นมาให้ฉันเห็นได้ปะยัง
ผมก็ท้อแล้วเนี่ย
มาก็ได้บ้านก็ได้
สมเหลา
คุ้มเรา
ครับ
ส้มเราเหนียวหรือส้มเราใต้
ไต
ใส่เขาอยู่คุ้มเลย
คุมอนามัย
คุ้มทำไม
เนี่ยอนามัยนะ
รู้จักตัดสิทธิ์ยายนันไหมคะ
โอ้ ตัดสิทธิ์ใจนั้น
เออ
ตะคัดนะ
เออแต่คัดนั่นแหละ
พี่น้องกันนั่นนะ
พี่น้องกันสิ
เป็นน้า มีศักดิ์เป็นน้า
ตัดสิทธิ์ท่าน คือว่า คุกเราเป็นไอ้เดี๋ยว
อืม
ติดติดตารางสิละ
หืม
ติดตารางสิ
เอ๊ะติดติไปลัก <laughs> หัวลักควายเขา
รักควยเขานะ
ไปลักอันยังฆ่าหันศพ
รักควยเขาค่ะเพราะมันได้เพราะว่าถึง
เฮ้เราคิดสั่งใดเหรอ
บ่รู้แล้ว เลยบ่กล้าถามเขาละ